ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแอนฟิวอสรายงานว่าการที่สโมสรลิเวอร์พูลมีข้อตกลงด้วยสัญญาแบบปากเปล่าทั้งกับฟลอเรียนเวียสและมิลอสเคอร์เคสแล้วนั้นถือเป็นก้าวสำคัญที่เงียบๆเพื่อป้องกันความเครียดที่บ้าคลั่งจากแฟนๆของพวกเขาไม่มีความเร่งด่วนที่จะต้องสรุปทุกอย่างอย่างรวดเร็วเช่นกันไม่เหมือนกับคู่แข่งบางรายที่พยายามหาผู้เล่นมาเสริมทัพสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบเรื่องเวลาและเราสามารถคาดเดาว่าพวกเขาใช้เวลาอย่างชาญฉลาดให้มากที่สุดสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือความคล้ายคลึงกันในทั้งสองสถานการณ์ค่าตัวผู้เล่นเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปแต่โครงสร้างสุดท้ายโดยเฉพาะในส่วนของ add-on ยังคงอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่จนถึงตอนนี้และควรคำนึงถึงปฏิทินการเงินด้วยวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ถือเป็นปีบัญชีใหม่และข้อตกลงบางรายการที่ถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะหลังจากวันนั้นอาจเป็นการเล่นเชิงกลยุทธ์เพื่อปรับสมดุลบัญชีให้ดีกว่าความมั่นใจที่สม่ำเสมอจากผู้ที่ใกล้ชิดกับทั้งสโมสรและผู้เล่นทั้งสองคนนี้เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าทั้งในส่วนของลิเวอร์พูลและผู้เล่นนั้นตกลงเอาไว้ทั้งหมดแล้วและมันก็ขึ้นอยู่ที่เวลาเท่านั้นว่าเสร็จสิ้นเมื่อไหร่หรือตอนไหน ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าไรอันกราเฟนแบร์กยืนยันว่าฤดูกาลหน้าเขาจะดีขึ้นกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาและไม่ว่าจะต้องเล่นในตำแหน่งไหนในแผงมิดฟิลด์ก็ตามมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปีกลายเป็นกุญแจสำคัญที่พาทีมลิเวอร์พูลนั้นประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากความสามารถในการเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 ของเขาคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งได้เลยทีเดียว บอกตามตรงมันเป็นฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากคุณเองก็รู้ดีว่าผมเริ่มต้นในฤดูกาลแรกที่มาถึงไม่ค่อยจะดีมากนักอาการบาดเจ็บและโอกาสลงสนามนั้นทำให้ผมไม่สามารถเล่นฟุตบอลตามที่ตัวเองต้องการได้แต่การมาถึงของอาร์เนอร์มันเปลี่ยนแปลงเส้นทางในการเล่นฟุตบอลกับลิเวอร์พูลของผมทั้งหมดและมันเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆในฤดูกาลที่ผ่านมากับตำแหน่งหน้าที่ที่ผมได้รับมาจากเขาในทีมนี้ แน่นอนว่าเราคาดหวังว่าจะทำได้ดีที่สุดกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้าและเพื่อไปยังจุดๆนั้นผมเองก็ต้องพัฒนาและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและผมยังมีอะไรที่สามารถพัฒนาตัวเองเพื่อทีมนี้ได้อีกมากอีกด้วย ทูเคิลเชื่อหงส์และปืนได้เปรียบเรือเพราะคลับเวิลด์คัพโทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าการไม่ได้เล่นคลับเวิลด์คัพของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลทำให้นักเตะเนื้อตัวสดกว่าแมนซิตี้ซึ่งโม่แข้งทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวแน่นอนมันกระทบชิ่งระยะยาวต่อการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซิตี้ได้ไปเตะคลับเวิลด์คัพยังสหรัฐฐานะแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2023 โดยถูกมองเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ารอบลึกๆ อาจถึงชิงชนะเลิศ 13 กรกฎาคม ซึ่งนั่นทำให้พวกเขามีเวลาพักอีกแค่ 4 สัปดาห์ ฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เปิดฉาก จุดนี้เองที่ทูเคิลมองว่าทำให้เรือใบสีฟ้ามีเวลาเตรียมตัวน้อยกว่า 2 คู่แข่งแย่งแชมป์ลีกโดยตรง ทั้งหงแดงและปืนใหญ่ มันจะมีผลอย่างใหญ่หลวงเปิดความได้เปรียบแก่ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าที่ไม่ได้ไปร่วมสังฆกรรม การเปิดปากก่อนแมตช์กระชับมิตรพบเซเนกัล 10 มิถุนายน ผมคิดว่าคงเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะซึ่งได้เล่นทัวร์นาเมนต์เกิดใหม่เป็นครั้งแรก ความรู้สึกส่วนตัวต่อมันระคนกันไป ก็เลือกที่จะไม่ไปกังวลอะไรมากมายทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย ก็เลยตามเลย เพราะไม่มีใครทราบว่าผลลัพธ์จะออกแบบไหน ส่งผลกระทบอย่างไร ไว้ค่อยรับมือกับผลกระทบเมื่อมันมาถึงจริงๆ ก็รอดูกันไป มันไม่มีผู้เล่นทีมชาติอังกฤษคนใดของเราที่มีส่วนกับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว มาขอเป็นตัวสำรองเพื่อถนอมเนื้อตัวรอคลับเวิลด์คัพ พวกเขากระหายลงสนาม เกมที่ลงเตะไม่ใช่ปัญหามันแค่ต้องการช่วงเวลาประมาณหนึ่งให้ผู้เล่นหายใจหายคอ พวกเขาจำเป็นต้องได้พักอย่างจริงๆจังๆ ช่วงหนึ่งของปฏิทินแต่ละฤดูกาล ซึ่งนับวันก็หายาก อีกทีมจากอังกฤษที่ได้ไปเตะคลับเวิลด์คัพกลางปีนี้คือเชลซีฐานะแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2021 สตีเวน เจอราร์ดแสดงจุดยืนชัดเจนแม้จะถูกมองว่าเป็นตัวเต็งรับงานใหม่ สตีเวน เจอราร์ดกลายเป็นตัวเต็งของบรรดาร้านพูลเมืองผู้ดีที่จะเข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของมิดเดิลสโบรสโมสรในศึกแชมเปี้ยนชิพหลังจากที่สโมสรประกาศแยกทางกับไมเคิลคาริกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คาริกอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษและอดีตกุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาคุมทีมโบโรตั้งแต่เดือนตุลาคม 2022 โดยมีรายงานจากชีไซไลฟ์ว่าทางสโมสรกำลังดำเนินการสัมภาษณ์ผู้สมัครงานในสัปดาห์นี้ ในขณะที่บอลรับพนันถูกกฎหมายได้ปรับราคาให้เจอราร์ดขึ้นเป็นตัวเต็ง ด้วยอัตราต่อรองที่ 6-4 นำหน้าทั้งร็อบเอ็ดเวิร์ดและสตีฟคูเปอร์ ส่วนชอนไดไอตอการังกาและแกรี่โอนิลก็อยู่ในกลุ่ม top six ของราคาต่อรองล่าสุดจากเบ็ดวิกเตอร์ ก่อนหน้านี้เจอราร์ดเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับการกลับไปคุมทีมเรนเจอร์ และอาจโยกไปรับงานที่เซาท์แฮมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามหากย้อนไปในพอดแคสต์ของปีเตอร์คราวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลรายนี้เคยเผยชัดเจนว่าเขาต้องการพักจากวงการฟุตบอล เจอราร์ดกล่าวว่าผมยังไม่อยากกลับไปรับงานหรอกเพื่อน ผมมีความสุขกับการตื่นมาโดยไม่มีอะไรต้องรีบเร่ง ได้ใช้เวลากับครอบครัว พ้นจากความเครียด ผมจะกลับไปในสักวัน แต่ตอนนี้ผมทำงานมา 18-19 เดือนติดกัน ผมอยากเป็นอิสระ อยากตีกอล์ฟไปผับดื่มเบียร์ 2-3 แก้ว ทำอะไรปกติที่โค้ชทำไม่ได้ สิ่งที่ผมคิดถึงมากคือการอยู่ในห้องแต่งตัวกับเพื่อนๆ ลงไปเตะบอลกัน มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนเดิมแต่ยังสนุก ผมเดินทาง 7 ชั่วโมงมาเตะที่แอนฟิลด์เต็มสนาม ได้เจอเพื่อนๆเตะบอลกันสนุกมาก ผมคิดถึงมันทุกวันจริงๆ คุยกับคาร่าเขาก็บอกว่าดีแล้วที่เลิกไป เพราะช่วงท้ายมันไม่สนุก พูดตรงๆเลยว่าการเป็นโค้ชหรือผู้จัดการทีมมันไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกแบบนั้นได้ มันเป็นงานที่ดีแต่ไม่ให้ความรู้สึกเดียวกัน ไมเคิล บีลอดีตผู้ช่วยของเจอราร์ดที่เรนเจอร์ยังยืนยันคำพูดนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport ว่าสตีเวนเคยพูดไว้ว่าต้องการเวลาพักผ่อนกับครอบครัวเขากำลังจะเป็นคุณตาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาผมไม่คิดว่าเขาจะกลับไปเรนเจอร์ในตอนนี้พวกเราสนับสนุนรัสเซลมาตินในฐานะแฟนบอลของเรนเจอร์เต็มที่ สรุปแม้สตีเวนเจอราร์ดจะเป็นตัวเต็งของร้านพูเมืองผู้ดีในการรับตำแหน่งกุนซือใหม่ของมิดเดิลสโบรแต่จากคำพูดของเขาและคนใกล้ตัวดูเหมือนว่าเขายังต้องการใช้เวลาในการพักผ่อนกับครอบครัวและหลีกหนีจากความเครียดของงานคุมทีมในช่วงนี้ รู้จักกับนักเตะเยาวชนความรักในการป้องกันความเป็นผู้นำและการเรียนรู้จากฟาน ไดค์ของอามาร่า นาวโล อามาร่า นาวโลอยากให้คุณรู้ว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่อการป้องกันและเขาก็เป็นแบบนั้นมาตลอด แม้แต่ตอนที่เติบโตขึ้นมาเล่นฟุตบอลในลอนดอนนาวโลก็ไม่สนใจในเกียรติยศจากการยิงประตูหรือแอสซิสต์ในทางตรงกันข้ามเขามักจะอยู่ในแนวรับทำในสิ่งที่เขารักมากที่สุด สำหรับผมคลีนชีตคือเหมือนการทำประตูแข้งวัยรุ่นกล่าวกับ liverpoolfc.com มันคือความสำเร็จที่ดีมากผมเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟมาตลอดแม้แต่ตอนที่เล่นให้ทีมเขตผมรู้สึกว่าการป้องกันคือเกมของผมผมแค่ชอบมัน ผมคิดว่าผมเป็นคนสุขุมเยือกเย็นและดุดันเมื่อพูดถึงการป้องกันความหลงใหลในการป้องกันของเขาคือหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ลิเวอร์พูลสนใจและคว้าตัวเขาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายน 2023 ในวัยเพียง 16 ปีเขาก็รู้ทันทีว่านี่คือก้าวที่ใช่สำหรับอาชีพของเขา นาวโลได้ลงเล่นให้กับทีม U21 ทันทีและหลังจากนั้นก็เริ่มฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปกระทั่งในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาได้ลงสนามเปิดตัวภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตในเกมแชมเปี้ยนลีกที่พบกับ PSV ไฮโอเฟน ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปิดฤดูกาลตอนที่เอเย่นของผมบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจนาวโลเล่าผมขึ้นมาที่ลิเวอร์พูลเดินดูรอบๆและคิดว่านี่แหละคือที่ที่ใช่สำหรับผม เมื่อผมเข้ามาในอะคาเดมี่นักเตะทุกคนต้อนรับผมดีมากสตาฟก็พร้อมช่วยเหลือและเชื่อมั่นในตัวผมและการพัฒนาของผมซึ่งมันสำคัญมาก แน่นอนผมไม่มีข้อสงสัยอะไรในการเซ็นสัญญาเพราะครอบครัวผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยทุกอย่างมันลงตัว ฤดูกาลแรกผมรู้สึกคิดถึงบ้านแต่ผมก็ได้รู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่างและผมต้องทำให้พวกเขาภูมิใจ ในฤดูกาลที่2ผมโฟกัสมากขึ้นมุ่งมั่นมากขึ้นและตั้งตารอในสิ่งที่จะตามมา แน่นอนว่าการพัฒนาของนาวโลยังคงดำเนินต่อไปและหนึ่งในเป้าหมายของเขาคือการพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำ แข้งวัย 18 ปีรายนี้มักได้รับปลอกแขนกัปตันในศึกยูฟ่ายูธลีกและพรีเมียร์ลีก 2 ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาเลือกที่จะเป็นผู้นำในแบบของตัวเอง เนาโลกล่าวว่าผมคิดว่าในแง่ของเพื่อนร่วมทีมเราทุกคนสนิทกันและคอยสนับสนุนกันและกัน ผมรู้สึกว่าถ้าใครต้องการอะไรเขาสามารถมาหาผมได้ และถ้าผมต้องการอะไรผมก็ไปหาเขาได้ ทุกคนคือผู้นำในสายตาผม แต่โค้ชดูเหมือนจะคิดว่าผมเป็นผู้นำ ผมคิดว่าผมเป็นคนที่นำโดยการกระทำ ผมไม่ชอบตะโกนใส่ใคร ทุกคนมีวิธีการรับข้อมูลต่างกัน ถ้าคุณตะโกนใส่พวกเขา เขาอาจจะไม่ฟังคุณ คุณต้องพูดกับพวกเขาในแบบที่เขาเข้าใจ จากทุกอย่างที่คุณได้รู้เกี่ยวกับเนาโลในบทความ Meet the Academy ตอนนี้คงไม่แปลกใจนักว่าฮีโร่ในวัยเด็กของเขาคือใคร และวันนี้เขาก็สามารถเรียกแรงบันดาลใจนั้นว่าเพื่อนร่วมทีม ก็คือเฟอร์กิล ฟาน ไดค์แข้งเยาวชนทีมชาติอังกฤษกล่าว ครั้งแรกที่เห็นเขาเข้าตัวใหญ่มาก คุณสัมผัสได้ถึงพลังของเขา ดูเขาเล่นคือโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ เพราะคุณสามารถนำเทคนิคจากเขามาใช้ในเกมของตัวเอง พอได้เห็นเขาตัวเป็นๆคุณจะรู้เลยว่าคุณต้องทำอะไร เวลามีความกดดันเข้ามาเขาสามารถหมุนหลบและจ่ายบอลไปอีกฝั่งเพื่อหลุดจากความกดดันได้เลย แล้วในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความกดดันระดับสูงแบบนี้เนาโลผ่อนคลายอย่างไรคำตอบของเขาง่ายมาก แค่เดินเล่น เขาอธิบายว่ามันช่วยลดความเครียด เดินเล่นไปเรื่อยๆ อยู่กับตัวเองรับลมธรรมชาติประมาณ 30 นาที เดินไปรอบๆ ใส่หูฟัง ฟังเพลง และเมื่อบทสนทนาเดินมาถึงช่วงท้ายเนาโลก็ได้แบ่งปันเป้าหมายในอนาคตอันใกล้ของเขา เป็นเป้าหมายที่เรียบง่ายแต่มุ่งมั่นในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 อันสำคัญกับทีมลิเวอร์พูล เขาสรุปว่าแค่ได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ และดูว่าจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนจากตรงนั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ